มาดูวัตถุดิบนะครับ จะมีในส่วนของซี่โครงหมูนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของข่าครับ แล้วก็ตะไคร้ฮะ มีใบมะกรูดครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งฮะ แล้วก็รากผักชีไทยนะฮะ แล้วก็มีต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็มีส่วนของมะนาวครับ แล้วก็พริกขี้หนูฮะ ผมใช้เป็นพริกแดงจินดานะครับ หั่นในส่วนของซี่โครงหมูก่อนนะฮะ ให้เป็นชิ้นๆนะครับ พอดีคำบ้างไม่พอดีคำบ้างนะครับ แล้วก็เตรียมในส่วนของ ใบมะกรูดนะฮะ ฉีกเอาเฉพาะในส่วนของ ใบนะฮะ จะไม่ใช่ก้านนะครับ แล้วก็ข่านะฮะ ตะไคร้นี่ผมจะซอยเฉียงๆนะครับ และที่สำคัญคือรากผักชีนะฮะ นะครับ รากนำไปใช้ แล้วก็ซอยในส่วนของต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งนะครับ น้ำเริ่มร้อนก็ใส่ไปเลยครับ ซี่โครงอ่อนนะฮะ ปิดฝารอเดือดครับ เดือดเสร็จก็ ช้อนในส่วนของ พวก ฟองมันออกนะฮะ ฟองกับในส่วนของไขมันนะฮะ มันจะทำให้น้ำต้มแซ่บของเราเนี่ย ใสแล้วก็ น่ากินนะครับ ขยันนิดนึงฮะ แล้วก็ตามด้วย เครื่องฮะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ปรุงรสชาติด้วยรสดีนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ เนี่ยฮะ พอต้มนานๆแล้ว เลือดในส่วนของซี่โครง มันจะออกมานะฮะ เป็นฟองๆดำๆนะฮะ นี่ครับ จะได้น้ำใสๆฮะ ระหว่างรอในส่วนของซี่โครงหมูเปื่อยนะฮะ ก็เตรียมในส่วนของน้ำมะนาวนะฮะ แล้วก็ พริกนะครับ พริกนี่ผม ขี้เกียจตำนะฮะ ก็ใส่ถุงเอานะฮะ ทุบๆครับ พอดีไม่อยากล้างโครกนะฮะ โครกมันจะหนักนิดนึงนะครับ ทุบเอาดีกว่านะฮะ แล้วก็นำมาใส่ในต้มแซ่บของเรานะฮะ คราวนี้ ก็รอในส่วนของ ซี่โครงหมูเนี่ยมันเปื่อยนะฮะ เปื่อยตามใจเรานะฮะ อยากกินเปื่อยมากเปื่อยน้อยนะครับ ปิดฝาครับ นะครับ เริ่มเปื่อยแล้วฮะสำหรับผมแค่นี้พอละ ก็ บีบด้วยน้ำมะนาวนะฮะ ดับแก๊สก่อนนะครับ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะครับ แล้วแต่เราเลยฮะ พอ บีบในส่วนของน้ำมะนาวเสร็จใช่ไหมครับ ก็ตามด้วยพริกป่นเลยครับ ชิมรสชาติดูก่อนนะครับ เปรี้ยวพอหรือยัง นะครับ พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วฮะ ผมจะไม่ได้ปรุงเป็นถ้วยนะฮะ เพราะว่ากะกินทีเดียวเลยครับ วันเดียวหมด กับแกล้มฮะ นะครับ เสร็จแล้วฮะตามด้วยต้นหอมผักชีครับ ใส่ลงไปฮะ เป็นอันเสร็จครับ แค่นี้ครับ กินโลดครับ กินโลด